สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกนะคะ ต้นเต่าร้าง เต่าร้างหรือเต่ารั้งนะ เต่าร้างหรือเต่ารั้งนะ ซึ่งปกติแล้วมันจะอยู่ในป่าเนาะ อยู่ในป่าพอดีเออสมัยก่อนแถวบ้านคุณยายนะ อยู่แถวมินบุรีเนี่ยมันก็จะเป็นป่าเนาะ มันก็จะมีมีมีขึ้นอยู่บ้างนะ เป็นบางที่นะ แต่เขาไม่เขาไม่ไปปลูกในบ้านกันนะคะ เขาปลูกแต่เออมันก็จะเป็นป่ารกร้าง เป็นเป็นที่ดินรกร้างอะไรเงี้ย มันจะก็จะขึ้นอยู่ตามนั้นนะคะ แต่นี้เราก็ไปเอามานะคะ ไปเอามาปลูก ซึ่งเราก็จะปลูกไว้ในสวนนะคะ เราก็จะไม่ปลูกใกล้บ้านนะ เพราะว่าถ้าปลูกใกล้บ้านแล้ว ถ้าปลูกใกล้บ้านแล้วนะคะ คือมันจะมีโตขึ้นอ่ะ มันจะมีเกสรนะ มีเกสร มีเอ่อ มีเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเกสรมันอ่ะ ลมพัดพาไปเนี้ยนะ มันก็จะเกิดอันตรายได้นะคะ เกิดอันตรายแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรฝุ่นมันนะนะ ฝุ่นมันนะจะทำให้คันได้นะคะ ให้คันได้นะคะ แต่นี้เวลาเอ่อวิธีการปลูกนะ ก็จะมีนะ ปลูกได้ปลูกได้เมล็ดก่อนนะคะ อย่าให้จะให้ดูเมล็ดมันนะ อันนี้นี่เมล็ดมันนะคะ นี่เมล็ดเมล็ดมันนะ เมล็ดมันนี่ซึ่งข้างในเนี่ยนะคะ ข้างข้างในมันเนี่ยโดนไม่ได้เลยนะคะ มันจะคันนะ ข้างในมันจะทำให้คันนะคะ เมล็ดมันนะจะทำให้คันตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเมล็ดใหม่ๆเลย ยันแก่เลยนะคะ โดนไม่ได้เลยนะคะ โดนไม่ได้นะคะ มันจะคันมากนะคะ คืออันนี้เขาเรียกว่าอืมเป็นเป็นพืชที่มีอันตรายแต่ก็มีประโยชน์นะ มีอันตรายแต่ก็มีพูดถึงมีมีมีทั้งมีทั้งอันตรายแล้วมีทั้งประโยชน์นะ ประโยชน์มันก็เป็นยานะคะ เป็นยา เป็นยารักษาได้เอ่อเกี่ยวกับตับไตไส้พุงของเราข้างในนะคะ ซึ่งสมัยก่อนจะเป็นมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นแพทย์แผนโบราณนะนะเขาก็จะรู้นะคะ ว่ามันแก้โรคอะไรได้บ้างนะคะ แก้ได้หลายโรคนะ เกี่ยวกับหลอดเลือดหลอดลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับหัวใจ หัวใจม้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ซึ่งเราก็เป็นคนสมัยใหม่เราก็ไม่ค่อยได้รู้อันนี้นะคะเพียงแต่ต้องคนโบราณนะเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเออมันแก้อะไรได้บ้าง ซึ่งสมัยก่อนก็ยาเขาเรียกว่ายาแผนปัจจุบันมันก็ไม่ไม่มีนะ แต่สมัยนี้มันก็คนเราก็สามารถจะรักษาไปในทางยาแผนปัจจุบันซะมากกว่านะคะนะคะ อันนี้ก็มีตามมันจะอยู่ในป่านะ อยู่ในป่า แต่นี้เราก็ไปเอามาปลูกไว้นะคะ มีตอนนี้ก็มีมียังอยู่นะคะ ต้นต้นเก่าแก่มันนะ อยู่อยู่ในในป่าร้างนะ ในป่าร้างใกล้ๆบ้านนี้แหละ แต่ว่าเราก็ไม่ไม่ได้ค่อยเข้าไปนะ อันตรายนะเพราะว่าตอนนี้หมู่บ้านปลูกเยอะแล้วตรงนั้นที่เป็นมันเป็นป่าก็เลยกลายเป็นที่อยู่ของพวกงูพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะเราก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะ อันตรายมากนะอันนี้นะเวลาเพาะนะคะเราก็เพาะเนี้ยอุ้ยอุ้ย โทษทีนะคะแล้วก็เพาะใส่อันนี้ไว้นะคะใส่ไว้ เนี่ย ซึ่งซึ่งเราไม่เอามาเพาะนะถ้าเขาอยู่กับต้นนะเขาเขาอยู่กับต้นนะเขาก็จะเอ่อร่วงลงมานะคะแก่ ลูกลูกมันแก่แล้วนะพอลูกมันแก่แล้วมันก็จะร่วงลงมามันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะก็ขึ้นเป็น เป็นพงเป็นรกรกร้างอยู่อย่างนั้นนะคะอืมถ้าไม่มีคนไปยุ่งเขาเขาก็จะเจริญเติบโตอยู่ส่วนส่วนสูงก็สูงไป ต้นนี้จะสูงประมาณสักสิบเมตรนะสิบเมตรเลยนะเป็นต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ซึ่งลำต้นเขากินได้ด้วยนะคะกินได้ด้วยนะคะเขาก็ไปตัดต้นมันมานะตัดต้นมาแล้วก็กินส่วนที่มันเป็นอ่อนๆนะข้างในอะนะ ก่อนกินเขาก็จะส่วนมากเขาจะไปทำเอาไปเอาไปเผาก่อนเนาะไปเผาไฟแล้วก็กินข้างในข้างในมันก็จะเหมือน ข้างในมันนะมันก็จะเหมือนไอ้เนี่ยค่ะเหมือนกับกล้วยอ่ะเหมือนเหมือนกับไส้ในของต้นกล้วยอ่ะเหมือนกันนะนั่นแหละกินได้นะก็เอาจะมาเอามาทำแกงเปิดหรือแกงเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถกินได้นะ แต่อันนี้เออเดี๋ยวคุณยายจะมาขยายต้นเมื่อกี้เมื่อกี้เราวางเม็ดลงไปแล้วนะวางเม็ดปลูกลงไปแล้วนะแต่นี้เราจะพอดีมีต้นอยู่นะคะคุณยายจะมาขยายต้นให้ดู นี่นะคะ นี่ต้นมันนะต้นมัน เดี๋ยวคุณยายจะขยายให้ดูนะขยายให้ดู อันนี้เอ่อต้นนี้ก็จะประมาณต้นต้นนี้ก็จะประมาณเอ่อ สามปีสามประมาณสามปีได้แล้วค่ะโตสามปีโตได้แค่นี้เนาะสามปีโตได้แค่นี้ นะคะ นี่ นี่นะคะต้นมันนะต้นมัน ก็ซึ่งแล้วเขาบอกว่าเอออย่าอย่าพยายามไปโดนไอ้ตรงไอ้ตรงนี้มันนะคะตรง เนี่ยโคนต้นนะโคนต้น ไอ้พวกนี้มันจะเป็นเอ่อประประเภทตระกูลตระกูลต้นต้นปาล์มหรือต้นหมากนะ ลักษณะเหมือนกันต้นปาล์มกับต้นหมากนะคะลูกลูกออกมาก็เป็นเหมือนต้นหมากเลยนะลูกลูกเป็นต้นหมากมันจะเป็นพุ่มออกมาสวยงามลูกสวยงามมากแต่ว่าลูกอ่ะอันตรายนะคะโดนไม่ได้ นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะปลูกนะคะ นี่ก็แบ่ง แบ่งได้สามต้นนะคะได้ได้หนึ่งต้นกอหนึ่งนะคะกอหนึ่ง กอหนึ่งนะคะ ซึ่งเอ่อ ส่วนมากทั่วๆไปแล้วเขาก็จะเอ่อไปไปขุดมานะเขาเขาจะไปขุดมาตาม ตามโคนต้นที่มันขึ้นต้นเล็กๆกันนะคะซึ่งมีเยอะนะมีเยอะแต่คุณยายไม่ได้ขุดมานะคะคุณยายไม่ได้ขุดมาคือไปดูเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าไปขุดนะแต่เห็นแล้วก็เก็บเม็ดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นป่าอยู่นะเป็นป่า ซึ่งมันก็มีเจ้าของนะแต่ว่าเขายังไม่มาปลูกบ้านอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นป่ารกร้างนะคะ อยู่ริมคลองริมคลองสามวานะริมคลองสามวา นะคะเดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูนะ นี่นะคะนี่นะคะก็เอาลงดินเลยนะคะ เอาลงดินเลยเดี๋ยวนะคุณยายจะเล่า ซึ่งซึ่งส่วนส่วนที่เขาจะใช้เป็น เนี่ยส่วนที่เขาจะใช้เป็นยานะเขาจะเป็น เป็นเง่ามันนะเป็นเง่ามันเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นแบบนี้แสดงว่านี้เป็นแก่ เป็นเง่ามันนะเนี่ยส่วนที่เขาไปทำยานะคะคือคือส่วนนี้นะคะส่วนเนี้ย นะคะเป็นส่วนนี้นะคะ เป็นยาบำรุงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้พวกม้ามพิการอะไรพวกนี้ค่ะได้ นะเป็นสูตรตำรายาโบราณเขานะคะ ลักษณะต้นมันก็เหมือนเหมือนต้นต้นหมากเลยนะเหมือนหมากเหมือนปลาเหมือนหมากนะเดี๋ยวคุณยายจะให้ดู ว่าต้นหมากของคุณยายหน้าตามันก็เหมือนอย่างเงี้ยนะคะการการมีลูกออกลูกมันก็เป็นพุ่มเป็นเป็นยวงออกมาเลยนะคะยวงเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลย นะคะอันนี้ก็รากมันเยอะนะรากมันเยอะก็ตัดได้นะคะ ตัดตัดนะคะตัด อันนี้เป็นอันนี้เป็นรากแก้วนะคะเป็นรากแก้ว ถ้าถ้ามีดินนะถ้าถ้ามีที่ อันนี้นะเอ่อแนะนำให้ว่าถ้ามีที่น้อยๆถ้ามีที่น้อยๆอย่าปลูกนะคะเพราะว่ามันอันตราย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลำต้นตัวต้นมันอ่ะเวเวลาเวลาลมพัดไปโดนและโดนร่างกายเรามันจะคันนะคะคันคะเยอเลยนะคะเป็น เหมือนกับต้นตำแยเลยนะคะต้นตำแยถ้าใครรู้จักนะคะเขาจะคันแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งโบราณเราเขาไม่จะไม่ปลูกในบ้านนะคะเขาจะไปปลูกไว้เหมือนกับ ท้ายสวนในป่าอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า สมัยก่อนนะโบราณก็จะรู้ว่าต้นอะไรต้นอะไรรักษาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะอืม มารุ่นเรามารุ่นเราสมัยนี้ก็ หาหมออย่างเดียวนะสมัยก่อนไม่ไม่มีหมอปัจจุไม่ไม่ไม่มีหมอปัจจุบันนะ ก็ต้องหายามาทานเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขาถึงรู้ว่า พืชแต่ละอย่างมีประโยชน์อะไรมีโทษอย่างไรอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียนรู้กัน โดยธรรมชาติของเขาอะนะอืม ก็ดีไปอย่างนะ เขาก็สามารถที่จะว่าว่า เลี้ยงเลี้ยงพวกเรามาได้ด้วย ด้วยวิธีธรรมชาติของเขาอะนะอืมจนมารุ่นเรานี้ก็มาเจอแพทย์แผนปัจจุบันซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ดินที่ปลูกนี่ก็เป็นดินเป็นดินธรรมดานะเป็นดินธรรมดา แต่ที่คุณยายไปดูไปดูในป่านะนะมันจะเป็นป่าซึ่ง ป่าป่าที่ที่ที่เห็นรกรากอันเนี้ยนะมันเขาจะเป็นป่ามีก้ามปูนะมีก้ามปูอยู่หลายต้นมากเลยต้นใหญ่ๆนะแล้วมันก็จะมีดินมันก็จะชุ่มชื้นอยู่ตรงนั้นนะคะไอ้พวกนี้ก็เลยขึ้นสบายเลยนะ เดี๋ยวนะคะ ดูปลูกให้ดูก่อน ปลูกเก็บก่อนนะคะ นี่ได้แล้ว ปลูกเลยปลูกเลย ได้สามต้น สามต้น แล้วก็เอออีกอีกอย่างหนึ่งคุณยายลืมไปว่า ไอตัว ตัวยางมันนะนะ ยางจากลูกมันน่ะเขาเขาห้ามโดนเลยนะ เข้าตาเข้าตานี่ถ้าล้างไม่ทันนะตาบอดเลยนะ มันเป็นอันตราย มันเป็นอันตราย แต่ที่เขาหาปลูกกันเพราะว่าหนึ่งนะหนึ่งเออลำต้นมันอะ ลำต้นมันกินได้ ลำต้นมันกินได้นะลำต้นมันเขาบอกว่าคุณยายก็ไม่เคยทานนะแต่เขาบอกว่าลำต้นมันอะเหมือนกับเออ ไอ อะไรอะ เออเขาเรียกว่าไส้เอออะไรอะไส้ในมะพร้าวอะนะ มันก็ไส้ในมะพร้าว ไส้ไส้มะพร้าวอ่อนนะนะเออนั่นน่ะ อร่อยมากเขาบอกอร่อยมากเขาปลูกกันเพื่อที่จะไปไปตัดมาไปตัดมาแล้วก็เอาลำต้นมันนะนะลำต้นส่วนที่มันอ่อนนะ ก็เอามาเผานะเผาพอเผาเผาเสร็จแล้วเขาก็มาปอกเปลือกนะปอกเปลือกเพื่อที่จะไปทำแกง เขาเหมือนเขาบอกว่าเหมือนยอดมะพร้าวเลยอร่อย แต่คุณยายก็ไม่ไม่เคยนะอันนี้คือ อยากปลูกไว้ท้ายบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอามาปลูกไว้นะคะ ปลูกไปอันนี้ก็ย้ายขยายได้สามต้นนะขยายได้สามต้นแล้วก็ ขยายได้สามต้นนะแล้วก็อันนี้การเพาะเม็ดนะเพาะเม็ด เราก็วางไปธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง ขึ้นเองอาศัยว่ารดน้ำบ้างอะไรบ้างนะแต่แต่ในป่าส่วนมากเขาก็ไม่มีน้ำมีมีอะไรรดนะเขาก็อยู่ตามธรรมชาติของเขา แสดงว่าเขาเป็นเป็นไม้ที่ทน ทนต่อสภาพได้นะอืมใบเขาก็เหมือนกับ พูดง่ายๆใบเขาก็เหมือนต้นต้นปาล์มนะต้นปาล์มต้นหมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกัน นะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็จบแล้วนะเดี๋ยวคุณยายจะพาดู พาดูนี่นะคะ นี่อันนี้อันนี้เป็นต้นหมากของคุณยายนะ คล้ายๆกันเนาะต้นมันก็คล้ายๆกันนะคะ นะคะ ลำต้นคล้ายๆกัน เนี่ยค่ะลำต้นมันโตขึ้นนะโตขึ้นเนี่ยลำต้นเขาก็จะประมาณนี้ค่ะประมาณเนี้ยนะคะที่เขาตัดที่เขาตัดเอาไปทำเอ่อเป็นเหมือนกับยอดมะพร้าวอะไรพวกนี้นะคะ เหมือนกันแล้วก็เอ่อ โทษนะเขาก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ ดอกเขาก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยนะเหมือนกับปาล์มเหมือนกับต้นหมากของคุณยายเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นหมากนะคะเป็นต้นหมากคุณยาย เนี่ยก็กำลังออกออกรวง เนี่ยค่ะต้นหมาก เนี่ย นะคะเนี่ยนะคะเหมือนกันเหมือนอย่างนี้เลยอันนี้เป็นเอ่อช่ออ่อนๆนะเป็นช่ออ่อนๆซึ่งดอกอะไรเขาจะคล้ายๆกันนะ มองอีกทีใบหนึ่งใบเขาก็จะคล้ายๆกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใบอันนี้เป็นใบหมากนะ ใบหมาก ซึ่งแต่อันเนี้ยเป็น เป็นต้นเต่าลังนะเต่าลัง เต่าลังเต่าลังหรือเต่าเต่าล้างนะแต่ส่วนมากบ้านเราเขาจะเรียกเต่าล้างนะเต่าล้าง อาจจะเป็น อาจจะเป็นเขาเรียกจากความหมายของเขาก็คือ เออมันมันเหมือนกับต้องอยู่ไกลบ้านหรืออะไรอย่างนี้ไปสักอย่างนะอืมเพราะว่าเขาก็จะมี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 โทษตอนที่ว่าเออ ลำต้นเขาเนี่ยมันจะมีขนอยู่ขนเนี่ยมันจะปลิวไปตามลมอะไรเงี้ยซึ่งปลูกใกล้บ้านไม่ได้เขาก็เลยไปปลูกเอ่อในในสวน ในสวนส่วนท้ายของบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จริงอ่ะเขาก็สวยงามนะเวลาเขามีช่อออกดอกก็จะสวยงามมากแต่แต่ว่าต้นลูกมันอ่ะคือโบราณเขาก็บอกว่าไปโดนไม่ได้นะโดนไม่ได้เลย ยางของลูกเนี่ยทำให้ตาบอดได้นะคะแล้วก็คันคันเหมือนกับพวกตำแยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็จบนะคะกับวิธีสาธิตการ การไปเจอต้นเต่าลังนะคะแล้วก็เอามาปลูกซึ่งเราจะมาปลูกท้ายสวนของบ้านนะคะไม่ไม่อยู่ในไม่อยู่ใกล้บ้านนะคะเพราะปลูกใกล้บ้านไม่ได้นะคะมันจะเอ่อเอ่อมันจะฝุ่นนะฝุ่น เป็นฝุ่นกระจายทั่วบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็อันตรายนะ อืม แต่ว่าอยากได้ลูกอยากได้ความสวยงามนะคะ ปลูกไว้นะคะ ก็เป็นยาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะ ก็ให้มีเพิ่มไว้หลายๆอย่างในบ้านเราให้มีเรียกว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย จะได้รู้นะ เออรุ่นลูกรุ่นหลานเราจะได้รู้ว่าบ้านเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบวิธีการ การสาธิตนะคะ การปลูกเต่าการปลูกเต่าล้างนะคะ ต้นเต่าร้างนะ เต่าร้างนะคะ โอเค แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ